สวัสดีค่ะ พบกับรายการมาขอดังนะคะ วันนี้ประเด็นแรกของเราประเด็นอะไรคะน้ำฝน
ค่ะก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจกับดีเจเพชรจ้าด้วยนะคะ ที่ได้สูญเสียคุณแม่ไปนั่นเองค่ะอ่ะล่าสุดดีเจเพชรจ้าค่ะก็ได้มีการออกมาเปิดใจหลังที่เจ้าตัวเนี่ยได้สูญเสียคุณแม่ไป
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวการนาทีที่ทราบข่าวว่าคุณแม่เสียชีวิต
ค่ะ
พร้อมเผยสิ่งที่เก็บไว้เป็นของแทนใจด้วยนั่นเองค่ะ
คุณแม่น่าจะเป็นชรามากกว่าครับเป็นไปตามวัยครับปีนี้แปดสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
เกิดเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ใช่ครับแต่อาจจะเป็นอาจจะอายุเยอะแล้วแล้วก็แบบไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ร่างกายแบบอยู่บนเตียงกับวีลแชร์ตลอดแบบไม่มีแบบไม่ค่อยขยับอ่าพอไม่ขยับร่างกายก็จะน่าจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ
ค่ะ อืมอืม
ใช่ครับก็ผอมลงเรื่อยๆ
ค่ะพี่
ใช่คือแบบผู้สูงอายุเนี่ยจะเห็นเลยจากอ้วนๆอวบๆพอแบบเริ่มทรุดอ่ะตัวจะเริ่มค่อยๆผอมลง
อืม ค่ะพี่
แล้วจะเริ่มแบบกินอาหารเองไม่ค่อยได้ก็ต้องเอ่อใช้สายยางเพื่อให้สารอาหารครบถ้วนอะไรเงี้ยครับก็ก็จะสลับมาเป็นแบบเนี้ยสลับไปสลับมาใช่ครับ
หลังจากออก
ไม่มีนะคือก็เป็นเอ่อโรคประจำตัวของแกนะคือคนคนแก่นะจะมีเบาหวานแล้วก็ความดัน
ค่ะ
มีแค่เนี้ยมันก็จะวนๆอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ส่วนเราเราก็มีจ้างแบบพยาบาลอะไรเงี้ยมาดูแลตลอดก็จะแบบมีการวัดเช็คน้ำตาลเช็คความดันทุกเช้าทุกเย็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะตรวจดูอาม่าเนี่ยแบบเหมือนอ่าทุกๆแบบแปดชั่วโมงอ่ะเออเราก็เช็คตลอดอะไรเงี้ยใช่
ขออนุญาต
ไม่นะไม่กระทันหันเพราะดูทรงแกแล้วเนี่ยแกก็โรยราโรยราลงทุกวันทุกวันนะเราเห็นเราเห็นว่าแกโรยราลงทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไม่ได้แบบว่าอยู่ดีซุดฟาบฟาบฟาบ
อืม วินาทีสุดท้ายเออวินาทีสุดท้ายเขาเห็นมีการพูดคุยอะไรกับเราบ้างไหมครับพี่เพชร
ช่วงเวลาสุดท้าย
ก็บอกไม่อยากไปโรงพยาบาล
อืม
อ่าใช่แบบอยากแบบตายอยู่ที่บ้าน
อ่า
อะไรประมาณอย่างนี้
ช่วงเวลา
ไม่อยากไปตายโรงพยาบาลก็บอกอย่างนี้
อันนี้คือบอกทางพี่เพชรจ้าเลย
บอกกับพวกเราเนี่ยแหละใช่
แล้วได้กัน
ใช่ใช่ก็คือเราก็คิดว่าถ้าเราถ้าเกิดเราส่งไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็คงต่อออกซิจงออกซิเจนฉีดยากระตุ้นอัดเฮือกให้อยู่ได้อีกอีกสักเฮือกหนึ่งอ่ะ
อืม
เออแต่เราเราก็โอเคเขาไม่อยากไปแล้วก็เขาก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบดูแล้ว
เป็นห่วง
น่าน่าต้องไปอ่ะ
อืม
ไม่ได้แบบนอนชักกระตุกอะไรไม่มีแกก็อยู่ของแกปกติแล้วแกก็นอนหลับสบายแล้วแกก็หลับไปเลย
ซึ่งซึ่งแกที่เหตุผลที่ไม่อยากไปเพราะแกรู้สึกว่าแกเจ็บด้วยหรือว่ายังไงพี่เพชร
ไม่ใช่หรอกไม่มีใครอยากไปตายที่โรงพยาบาลหรอก
อืมอืมอืม
ฉันก็อยากตายในบ้านของฉันนะฉันอยากตายบนเตียงของฉันน่ะ
อืม อืม
เออนี่แกพูดมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเออว่าแบบเฮ้ยอยากนอนตายบนเตียงของกูอ่ะ
อืม
เออไม่แบบไม่อยากโดนเข็มแทงใส่ท่อแบบดูแบบ ดูแบบเครียดๆอย่างนั้นอ่ะแกไม่ชอบแกชอบแบบแกฝันไว้ตลอดเลยอยากหลับแล้วก็ไปเลย
อืม
ใช่ใช่ใช่
แต่ในความเป็นลูก
ก็แสดงเราเตรียมใจไว้อยู่แล้วเหรอ
ไม่ได้เตรียมนะ
อืม
ผมก็ไม่ได้เตรียมใจอะไรก็คิดว่าแกก็จะชิวๆอยู่ไปเรื่อยๆใช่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 คิดว่าแกก็คงทรงๆไปเรื่อยๆแต่แกก็ทรงมานานแล้วแหละแกก็ทรงมาเป็นปีแล้วอ่ะใช่
คงจะทรงๆตัวไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม จริงๆแกมีห่วงอยู่ไหมพี่เพชร
ไม่มีแล้วแหละแกไม่น่ามีอะไรห่วงแล้วอืม เออไม่นะไอห้องอ่ะไม่ไม่หวิวแต่ผมอ่ะเก็บแบบพวกเสื้อ เสื้อตัวเก่งของแกอ่ะเออแบบที่ถ่ายรายการบ่อยๆแกชอบใส่ออกทีวีบ่อยๆเราก็จะเก็บมาเจ็ดแปดตัวแล้วก็ให้แม่บ้านอ่ะรีดแล้วก็เก็บเอาไว้เอามาดมเอามาดม
อืม
มาดมกลิ่นแม่ใช่
ความคิดถึง
ใช่พยายามจะเก็บให้มันอยู่ในสูญญากาศจะได้มีกลิ่นแม่แบบอยู่ในถุงมันตลอดไปใช่ใช่
มีอะไรที่แบบ
signature
มีอะไรที่แบบคุณแม่เขาฝากแบบว่าอยากให้เราทำต่อหรือสานต่ออะไรนี้หลังจากนี้มีไหมฮะ
ไม่มีแล้วคือจริงๆแม่ผมอ่ะ หมด passion อยากตายมาตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้วหกปีเจ็ดแปดปีที่แล้วแหละ
อืม
เออใช่
แม้กับงานเบื้องหน้าเองงาน YouTube เองเขาก็ยังไม่อยากทำแล้วหรือว่ายังไงพี่เพชร
ไม่ใช่ก่อนก่อนที่แกจะมาเป็นยูทูบเบอร์
อืม
ก่อนหน้านั้นน่ะคือแกก็จะมีชีวิต เอ่อวัยแปดสิบของแกคนแก่ที่แบบมี routine ที่มันน่าเบื่อ
ค่ะ
ตื่นมาไปสวนลุม กลับมา ดูทีวีกินข้าวนอนทำแบบเนี้ย คือหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมไม่ไปออกกำลังกายเนี่ยออกกำลังกายมาห้าสิบปีแล้วแต่ทำทุกอย่างมันเป็นรูทีนจนแกเบื่อแล้วแกรู้สึกว่าไปเที่ยวต่างประเทศล่ะกูก็ไปมันรอบโลกแล้วเอ่ออะไรอย่างเงี้ยทำทุกอย่างแล้วที่มันจะคนแก่คนนึงมันจะทำได้อะ
ค่ะ
แกก็ทำตั้งแต่ห้าสิบอะทำแม่งจนมาแปดสิบจนแกทำมาหมดแล้วแบบทุกอย่างไม่เหลืออะไรให้กูทำแล้ว
อืม
อยากตายแล้วเพราะมันเบื่อรูทีนเดิมๆใช่ผมก็เลยดึงเขามาเฮ้ยมาเป็นยูทูบเบอร์ดิ แล้วก็กลายมาเป็นอาม่า มาล้ำในทุกวันเนี้ยแกก็ต่อชีวิตแกแบบ มีลูกน้องเป็นทีมงานตากล้องโปรดิวเซอร์มันก็คือชีวิตใหม่ของแกแกก็ happy มีความสุขที่แบบ เออเฮ้ย ชีวิตกูยังมีความหมายแบบว่าเอ่อถ่าย
เหมือนมันครบทุกด้านมันทำทุกอย่าง
ถ่าย ถ่ายรายการมาแล้วมี เอฟ ซี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ เอฟ ซี ชอบความตลกของแกแกก็ดูว่าเออเฮ้ย มีคนชอบสิ่งที่แกทำนะแกก็เลยเหมือนมีพลังใจอยู่ต่อมาถึงทุกวันนี้แหละ
ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับดีเจเพชรจ้าด้วยนะคะ ส่วนสิ่งของที่ดีเจเพชรจ้าเก็บไว้เนี่ยก็คือเสื้อผ้าของคุณแม่นั่นเอง
ค่ะ
เพราะว่าให้ทางแม่บ้านเนี่ยซักแล้วก็เขาเรียกว่ารีดแล้วก็เก็บใส่ถุงสุญญากาศเพื่อจะได้มีกลิ่นของคุณแม่อยู่กับเสื้อผ้าตลอดไปนั่นเองค่ะ
อืม อืม ค่ะยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะไปต่อกันที่หนุ่มคนนี้ค่ะสำหรับหนุ่มแน็กชาลีนะคะที่ล่าสุดเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์อ่าคือนักข่าวก็ถามว่าตอนนี้คือแฟนสาวเนี่ยเป็นนางเอกของช่องแล้วเป็นถึงแบบช่องสามกันเลยทีเดียวอ่ะรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็แบบมีการอวยพงอวยพรอะไรให้บ้างอะไรแบบนี้แล้วก็ถามว่ามีโอกาสจะได้เห็นละครคู่กันหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเราไปฟังจากปากหนุ่มแน็กชาลีกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่า อืม ค่ะ เออ
เนี่ยมันก็คือลดโลกร้อน เขาห่วง
ครับ โอ้เขาแซวเล่นเขาไม่หวงหรอกใช่
แต่เขาจริงจังนะเขาตอบอ้ำอึ้งเขาบอกว่าไม่อยากให้โชว์เก็บไว้
เอาเหรอ แซวเล่นแซวเล่นผมเห็นอยู่เขาแซวเล่นแซวเล่นครับผม ไม่ห้ามไม่ห้ามครับผมน้องไม่ได้ห้ามอะไรเลยครับผมใช่ใช่
ถ้าเขาขอเราเราจะให้ไหม
ถ้าขอขออะไรนะพี่
ขอว่าเออโชว์หน่อยเออ
ขอห้ามโชว์
อะไรนะ
ห้ามโชว์ห้ามโชว์
ได้อ่าผมเนี่ยคือโหผมเนี่ยไม่ทำนู่นไม่ทำนี่หลายอย่างนะแต่ว่าคือจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าไม่มีไม่ได้ห้ามอะไรจริงจังเลย
เออ
อ่ะไม่งั้นห้ามโชว์เพราะแฟนขอหรือว่าถ้าโชว์ได้เพราะเงินมา
เฮ้ยหนักใจจริงๆเลย
ต้องเลือกแล้วเนี่ยคำถามสุดท้ายแล้ว
เอ้ยวิ่งหนีดีกว่าเว้ยเลือกคู่กันไม่ผมผมจะบอกก่อนว่าน้องไม่ได้ห้ามอะไรเลยที่มันเป็นคำถามเหมือนที่นักข่าวแซวกันแล้วเขาก็ตอบแซวเฉยๆจริงๆไม่มีอะไรเลย
เออ
แสดงว่าเราดูคลิปที่เขาให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
ครับผม ดูดูอยู่พี่ดูอยู่
แล้ววันนี้เขาเป็นนางเอกแล้วเรามีอวยพรอะไรเขาไหม
อวยพรนะผมขอให้เธอโชคดี <laughs> ไม่ใช่ก็คือขอให้ขอให้ขอให้ดีขอให้ละครนั้นเป็นละครที่แบบว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็ดังมากๆนะครับผมเพราะว่ามันคงเป็นความฝันเขานะที่ผมอยู่แล้วผมก็ได้รู้สึกแบบกับความที่ที่เราได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะนะมันเป็นความฝันความรู้สึกเขาที่เขาอยากได้แบบว่าแบบ
เออ
มันมันคงเป็นอะไรที่ดีมากนะภาพที่แบบที่ทุกคนได้รักเขาผู้ใหญ่ได้รักเขามากขึ้นนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ที่แบบรู้จักผมก็แบบได้รักเขามากขึ้นเขามีกลุ่มแบบเหมือนแต่ก่อนเราก็จะเห็นแบบกลุ่มเขาจะเป็นกลุ่มที่แบบเด็กๆอะไรเงี้ยนะตอนนี้ก็กลุ่มเขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะก็ดีใจด้วยครับผม
รู้สึกยังไงบ้างที่มีแฟนเป็นนางเอก
อื้อหือ เอาจริงเนี่ยเขาก็เป็นนางเอกอยู่แล้วนะครับผม
เออนางเอกใน
ไม่ไม่ใช่นางเอกในในเขาเขาก็เป็นนักแสดงมาอยู่แล้วแต่ก่อนเขาก็ถ่ายหนังโอ้ยเขาถ่ายหนังถ่ายละครอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับผม
นางเอกเต็มตัวนางเอก
นี่นางเอกเต็มตัวนางเอกเต็มตัวนางเอกเต็มตัวละครก็ดีครับผมก็เห็นภาพแล้วว่าแบบว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะก็ก็ดีก็ดีใจด้วยนะครับใครที่แบบ ได้ทำงานได้อะไรแล้วประสบความสำเร็จได้สิ่งที่มันดีๆเนี่ยเราก็ต้องดีใจให้ได้นะครับผมดีใจให้ได้ที่
อ่ะสุดท้ายแล้วถ้าเขาจะให้มาร่วมงานด้วยกันอ่ะเล่นละครหรือเล่นหนังด้วยกันเรา
โอ้โหไม่ไม่ได้เล่นครับผมใช่ผมผมรู้สึกว่าผม
ทำไมอ่ะ
อาชีพแบบคือจะไปเราจะไปแบบว่า แม่มันไม่ได้จริงๆอะพี่ใช่ใช่ผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ผมว่า
ทำไมอ่ะ อธิบายพี่ฟังนิดนึงขยายนิดนึงแม่ไอ้ต้องแม่อะ
อืมไม่เขินหรอกคือ
บทที่ท่องมาคือลืม
มันเจอกันบ่อยจนมันไม่เขินแล้วอะผมรู้สึกว่าการที่แบบจะให้ไปเล่นเป็นพระเอกนางเอกคู่กันอะแบบจริงจังอะอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าแบบเป็น
โฆษณาสั้นๆ
เป็น กวนๆอะไรพวกเนี้ยอะมันเป็นไปได้มันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ละครคุณธรรมสั้นๆหนึ่งนาทีอย่างนี้ได้
ละครคุณธรรมละคร ละครกวนๆอะไรเงี้ยได้หมดเลยใช่ใช่ครับผม
ด้านหนุ่มแน็กชาลีบอกว่าโอ้น่าจะไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะว่าแบบมีการเขินอะไรแบบนี้นะคะก็เองก็แบบเป็นคู่ที่น่ารักมากนะคะก็อนาคตอาจจะมีก็ได้อ่ะยังก็ติดตามกันต่อไปค่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะน้ำฝน
เออ เออ ใช่ ใช่ ค่ะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ